Just a minute. I've got it. Just a minute. Eat up. Gotta run. Not stuff it in. Coming right up.
เลย
I'll get right on that.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Just eat it.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
I'll get right on that.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
I've got it.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลยมันจังหอมฉุย
Gotta run. Gotta run.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
Just a minute.
Such amazing.
Coming right up. Just a minute. Coming right up.
Okay, you guys, you ready to rock?
Just a minute.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Come on, where's the guitar?
I'll get right on that.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วไปสามแล้วเหรอเด็กๆไปน้อง
Over there, hit it!
Just a minute.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
I'll get right on that.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
Just a minute. Ah, stuff it in. Coming right up. This waitress broke it back. Just eat it. Coming right up. Just eat it. Just a minute. This waitress broke it back.
Gotta run.
โอ้ไม่รู้จักโอ้ไม่รู้จักกูยังลูก
เด็กๆไปน้อง ขจัดไปสามแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เด็กๆไปน้อง
โอ้ไม่รู้จัก
I've got it.
ตบ
Gotta run. Get right on that.
แหมมันจังหอมฉุย
Gotta run.
ที่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เด็กๆไปน้อง
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Gotta run. Get right on that. I've got it. Gotta run.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นเด็กๆไปน้อง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลยโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
มีอีกไหมงามไส้อีกไหมงามไส้
โอ้ไม่รู้จักโอ้ไม่รู้จักกูยังลูกตบกูยังลูก
เด็กๆไปน้อง มีอีกไหมงามไส้บ้าหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Coming right up.
มีอีกไหมงามไส้
โอ้ไม่รู้จัก
Coming right up.
มีอีกไหมงามไส้ เด็กๆไปน้อง
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยัง
I've got it.
ไม่ขนามือพี่เลยเฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ ตบกูยังลูก
Just a minute.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
I've got it. Coming right up.
ไม่ขนามือพี่เลยไม่ขนามือพี่เลย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
โอ้ไม่รู้จักน้องตบกูยังลูก
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
Gotta run.